ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีประธานบุญพิธีคือ ครอบครัวลีพัฒนพันธ์ กัลยาณมิตรรัตนาสุขยิ้มน้อย และครอบครัว กัลยาณมิตรสุภาวดี กัลยาณมิตรทอม เดวิส กัลยาณมิตร Araya pudpard และครอบครัว ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรสมรัตน์ เจียนวัฒกะและครอบครัว กัลยาณมิตรสมคิดแก้วประสิทธิ์ และครอบครัว กัลยาณมิตร Richard Kaiser และกัลยาณมิตร Vilai Posten พร้อมกันนี้ตัวแทนประธานและสาธุชน ก็ได้น้อมนำคิลานเภสัชถวายแด่คณะสงฆ์ พร้อมทั้งได้ร่วมกันตักบาตรเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ส่วนพระมหาบุญส่ง ปรมชโย ได้แสดงพระธรรมเทศนาออนไลน์ ผ่านระบบซูม เรื่องความสำคัญของวิชาธรรมกาย และให้คณะกัลยาณมิตร วัดพระธรรมกายซีแอตเติลได้รับฟัง และนำไปปรับใช้ในการสร้างบารมี